ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแจกมอด S1000 นะครับ คันนี้ผมก็โมขึ้นเองนะครับ ก็มีอะไหล่ของคนอื่นบ้างนะ แต่ก็ขออนุญาตนะครับ ที่เอาอะไหล่มาอย่างเงี้ยนะ แต่ก็โดยรวมแล้วคันนี้ก็เท่เลยนะ ผมไปเอาลายรถมาจากคลิป เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ผมไปดึงลายรถเข้ามานะ แล้วก็เอามาใส่อย่างนี้นะครับ แต่โดยรวมก็โอเคนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์เครดิตเขาไว้ด้วยลายเจ้าของลายรถ นี่นะครับ แต่พวกไฟหน้าอะไรก็โอเคเลยนะคันนี้ผมรู้สึกว่าโอเคละ ตามแบบแต่งเนี่ยประมาณนี้ก็โอเคแล้วล่ะ
Do you feel the buzz or is it just me? Trust me, something in the air just above me, something like a dream state.
ท่อ เป็นอะไรเนี่ย อะไรมาอ่านว่าอะไรมาเนี่ย
Call it a clean break.
ไม่รู้นะแต่ปั๊มแมมโบสายก็เปลี่ยนสีนะครับ ใส่เบรกใส่คันเร่งอะไร นี่นะครับ รายละเอียด ตัวรถก็ถือว่าโอเคนะ แต่บางอันมันจะมีตรงที่ผมไม่ชอบเลยคือตรงโซ่ ลายโซ่ไม่ตรงอ่ะ ไม่ตรงกันอ่ะ เดี๋ยวผมน่าจะต้องแบบ หาวิธีสอนทำให้แบบลายโซ่มันตรงๆอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ท่อรถข้างในนี่ก็มัน ทำยากนะ ผมก็เลยแบบ มันทำได้แหละ แต่ขี้เกียจทำอ่ะ นี่นะ แล้วก็โช้คหน้าแม่งจม ก็โดยรวมตัวรถก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แต่ มีท่าขับให้ด้วยนะครับ แล้วก็เสียงเนี่ยก็จะเป็นเสียง ZX10 นะครับ แต่ก็มันก็แทนกันได้แหละ ก็ได้อยู่ คันนี้ก็ของแต่งอาจจะไม่เยอะเท่าคันก่อนนะครับ คันก่อนเป็น รถของพี่ที่เขาทำนะครับ แต่ มันเป็นรถขายนะ แต่ว่ามันหลุดนานแล้วอะผมแบบเจ้าของตัวเขาก็เพิ่งรู้อะไรอย่างเงี้ย ก็ โอเค ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ โอเค ไปแล้วนะครับ โอ้
Is it just me? Is it just me? Do you feel the buzz or is it just me? Trust me, something in the air just above.